นรกถาวรไม่มีพระพุทธเจ้าเห็นหมดแล้วนรกถาวรไม่มีแต่อยู่นานอยู่ซ้ำอยู่นานพยายมมีไหมพระพุทธเจ้าเรียกอะไรพยายมเราเรียกพยายมพระพุทธเจ้าเรียกยมสัสสานิรยบาลพวกที่พาสันนกไปยมัสสก็จะถามถึงเทวทูตห้าเคยเห็นคนแก่คนเจ็บ เคยเห็นคนเกิดไหมคนแก่คนเจ็บคนถูกลงทันกรรมกรคนตายไหมนี่แล้วเป็นไงทําความดีบ้างไหมไม่ได้ทําเลยยมสะจะนิง่งพอนิ่งปุ๊บนายนิรยาบาลเนี่ยก็จะรู้ว่าจะต้องทําอย่างไรต่อไปด้วยอาการนิ่งของยมสะก็คือเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการของนรกยมสะเห็นแล้วตัวเองก็ยังกลัวเลย เพราะตัวเองก็ยังเป็นปุถุชนต้องเกิดแก่เจ็บตายและตัวเองก็คงไม่พ้นต้องมาเป็นสัตว์นรกนี้อีกครั้งหนึ่งยมสะก็เลยปรารถนาว่าเมื่อตายแล้วเนี่ยขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้ารู้ความคิดของยมสะเล่าให้สาวกฟังเล่าให้พิกุทั้งหลายฟังนี่ยมัสสะกาลังคิดอย่างนี้บอกขอให้เกิดเป็นมนุษย์ขอให้เกิดทัน พระผู้มีพระภาคเสด็จอุบัติขึ้นในโลกและขอให้เราเนี่ยได้เข้าไปนั่งใกล้พระผู้มีพระภาคขอให้พระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงแสดงธรรมแก่เราและขอให้เราเนี่ยรู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วนี่เป็นความปรารถนาของยะมะสารซึ่งเขาก็อยู่ในนรกเขาก็เห็นอยู่เขาก็เลยปรารถนาที่จะรอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้